ภาพตัวหนังสือขึ้น หากชีวิตยังมีลมหายใจ การเดินทางสำหรับผมยังคงต้องเดินต่อไป ภาพถ่ายอารมณ์สดใสที่หาดป่าตอง พังงา หมู่เกาะสุรินทร์ เขาใหญ่ อ่างเก็บน้ำมอสิงโต หนองผักชี กาญจนบุรี พม่า เมืองพญาตองซู สังขละบุรี ภาพผู้คนรับชมเรื่องราวในโรงภาพยนตร์ผ่านจอขนาดใหญ่
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณโสภณ ฉิมจินดาครับ
ภาพคุณโสภณเลื่อนรถวีลแชร์ขึ้นไปบนเวที ภาพบนจอปรากฏคำว่า My Dream My Life ภาพไฟสปอตไลท์ส่องไปที่คุณโสภณ
สวัสดีครับ ผมโสภณ ฉิมจินดาครับ หลายคนในที่นี้นะครับ อาจจะพอรู้จักผม อาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของผมมาบ้างแล้วนะครับ งั้นผมขออนุญาตเล่าเร็วๆนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบเดินทางครับ ผมเป็นคนที่ชอบเดินทางด้วยการโบกรถ
ภาพเปลี่ยนเป็นภาพกว้าง ภาพคุณโสภณเดินบนทางเท้า ขึ้นข้อความ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว คุณโสภณสะพายกระเป๋า มีกระเป๋าเดินทางขาตั้งกล้อง ภาพแคบไปที่เสื้อสกรีนคำว่าคนไทยมีน้ำใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน ขึ้นข้อความ โสภณ ฉิมจินดา อายุ ยี่สิบห้า ปี ภาพโสภณกำลังโบกรถ โสภณนั่งอยู่ท้ายรถกระบะสีหน้ายิ้มมีความสุข
แล้วเมื่อตอนที่ผมอายุ ยี่สิบห้า นะครับ การเดินทางโบกรถท่องเที่ยวของผมนั้น ก็ได้เปลี่ยนชีวิตของผมไปอย่างสิ้นเชิงครับ
ตัดภาพมาเป็นภาพการเกิดอุบัติเหตุ โสพลบาดเจ็บสาหัสนอนลงอยู่ที่พื้น โสพลค่อยๆลืมตา บรรยากาศพร่ามัว แล้วก็สลบไป
หมอครับ ผมจะกลับไปเดินได้อีกไหมครับ
โสพลนั่งอยู่บนรถวีลแชร์ หมอมีสีหน้าไม่มั่นใจพร้อมกับส่ายหัวเบาๆ
จากสิ่งที่เกิดขึ้นครับ มันทำให้ร่างกายของผมตั้งแต่ช่วงล่างลงไปนั้น ไม่สามารถที่จะใช้การได้ มันทำให้ร่างกายของผมนั้น ไม่มีความรู้สึกใดๆครับ
มือของโสพลจับไปที่ขา สีหน้าหมดหวัง
และจากสิ่งที่เกิดขึ้นครับ มันคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญ มันทำให้ผมรู้สึกต้องลุกขึ้นสู้ และต้องเดินต่อกับตัวเอง นั่นคือการเห็นภาพคุณพ่อคุณแม่ครับ ในวัย หกสิบ กว่า ที่ต้องดูแลผมในสภาพเช่นนี้ ผมรู้สึกแค่ว่าผมไม่สามารถที่จะจมอยู่กับมันได้ ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ผมก็คงต้องเดินหน้าต่อกับชีวิตในส่วนที่เหลือ ผมเริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่ครับ ร่วมกับความพิการที่โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยาครับ และที่นี่คือจุดเริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่ของผม ร่วมกับความพิการครับ
ตัดภาพมาในห้อง โสพลอยู่กับอาจารย์คนหนึ่ง
สวัสดีครับอาจารย์ ผมชื่อโสพล ฉิมจินดานะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ ผมประสบอุบัติเหตุมาครับก็
อาจารย์ยกมือให้โสพลหยุดพูด อาจารย์ก้มมองดูใบสมัครเรียน
เอ่อจริงๆผมเรียนถ่ายภาพมานะครับ ผมชอบเดินทางไปถ่ายภาพตามที่ต่างๆ ถ้าอาจารย์มีอะไรผมเรียนรู้เนี่ยผมยินดีมากเลยนะครับอาจารย์ อาจารย์ไม่ต้องเกรงใจเลยครับ ผมพร้อมลุยเต็มที่ครับ
แล้วหยิบหนังสือในลิ้นชักขึ้นมา หนังสือชื่อว่า Adobe Photoshop สีหน้าโสพลแปลกใจ ตัดภาพมาในหอพัก โสพลเข็นรถวีลแชร์เข้ามาในห้อง แล้ววางกระเป๋าไว้ที่โซฟา มองดูรอบๆห้อง แล้วจัดหนังสือที่โต๊ะ ค่อยๆหยิบภาพถ่ายออกจากกล่อง แปะกระดาษเป็นรูปวาด เขียนไว้ว่าแผนที่ความฝัน แปะไว้บนผนัง สีหน้ายิ้มให้กำลังใจตัวเอง แล้วหันไปมองหนังสือที่อาจารย์ให้ไว้
ถึงแม้ว่าขาคู่นี้ของผมจะไม่สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ แต่สมองของผมก็ยังต้องเดินหน้าต่อครับ ผมเริ่มต้นใหม่กับชีวิตจากศูนย์ในทุกๆอย่าง ดังนั้นในช่วง สามถึงสี่ ปีแรกนะครับ จึงเต็มไปด้วยการเรียนรู้อย่างเข้มข้น จากหนังสือครับที่อาจารย์ใหญ่ได้มอบให้ผม ซึ่งมันคือเข็มทิศเดียวที่เรามี
ภาพตัดมาที่ห้องสมุด โสพลกำลังนั่งอ่านหนังสือที่อาจารย์ให้ไว้อย่างตั้งใจโสพลเริ่มใช้คอมพิวเตอร์ ฝึกทำโฟโต้ช็อปตามหนังสืออย่างตั้งใจภาพตัดมาที่ในห้องพัก ขีดปากกาทับกิจกรรมที่ทำสำเร็จแล้วในแผนที่ความฝัน ภาพตัดมาที่ห้องสมุดอีกครั้ง โสพลเข็นวีลแชร์ในช่องที่เต็มไปด้วยหนังสือ แล้วหยุดมองหาหนังสือ เอื้อมมือไปหยิบหนังสือออกมาจากชั้น โสพลนั่งทานข้าวพร้อมกับอ่านหนังสือไปด้วย โสพลล้างจาน และกลับมาอ่านหนังสือ แล้วพับหน้าหนังสือที่สำคัญแล้วเข็นวีลแชร์ออกไป ตัดมาภาพโสพลกำลังคลิกเมาส์ ตั้งใจทำภาพแบบในโปรแกรม Photoshop สีหน้ามุ่งมั่น ตัดมาที่ภาพบนฝาผนัง โสพลใช้ปากกาขีดไปที่ แผนที่ความฝันฝึกใช้โปรแกรมหนึ่ง ครูใหญ่ยื่นหนังสือ Classroom in a Book ให้โสพลมองแล้วยิ้มอย่างมีความสุข ภาพปากกาขีดไปที่ แผนที่ความฝันฝึกใช้โปรแกรมสอง โสพลกำลังเปิดอ่านหนังสือ พร้อมกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปด้วย บรรยากาศกลางคืน ภาพปากกาขีดไปที่แผนที่ความฝัน อ่านหนังสือเพิ่มสอง สีหน้ายิ้มแย้ม
ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคไหมครับ อย่างที่ผมบอกไปในช่วงแรกนะครับ ว่าชีวิตผมเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้อย่างเข้มข้นครับ และในที่สุดผมก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ ผมเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองครับ เพราะที่นี่ไม่มีใครสอนครับ ดังนั้นครูของผมก็คือหนังสือ คือคอมพิวเตอร์ในห้องสมุดที่ใช้ในการเรียนรู้ รวมถึงได้มีโอกาสในการออกแบบกราฟิกต่างๆ ให้กับทางโรงเรียน ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจะดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็พูดไปก็เหมือนหนังชีวิต ทุกคนเชื่อไหมครับ ว่าชีวิตเราเมื่อถึงเวลาที่มันทุกอย่างเริ่มที่จะดีขึ้นดีขึ้น แต่แล้วมันก็ต้องสะดุดก่อนที่มันจะสำเร็จ เช้าวันนั้นคุณแม่ของผมโทรมาครับ ซึ่งปกติแล้วมันไม่ใช่เวลาที่ท่านจะโทร
ตัดมาภาพโสพลนอนบนเตียง เสียงโทรศัพท์สั่นดัง โสพลตื่นเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์
ฮัลโหลแม่
โส แม่คงไม่มีเงินส่งไปช่วยแล้วนะโส
แม่ใจเย็นนะค่อยๆคุย
ของที่ร้านขายไม่ได้แล้วโดนโกงอีกบ้านก็จะถูกยึด ไม่มีใครช่วยได้เลยตอนนี้ ต้องไปกู้เงินเข้ามาก่อน แม่ไม่รู้จะพึ่งใครเลยโส
แล้วตอนนี้เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่เหรอแม่
เยอะอยู่ลูก แม่ต้องเอาเงินมาจ่ายค่าพนักงานแล้วก็ชดใช้ทุกอย่างก่อน แม่ขอโทษจริงๆนะลูก
ในช่วงเวลานั้นมันหนักมาก มันหนักมากจริงๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องทำยังไง ผมจะช่วยที่บ้านได้หรือเปล่า ในขณะที่ปลายสายคุณแม่ของผมยังคงร้องไห้ ผมได้แต่บอกตัวเองครับว่าผมต้องตั้งใจให้มากกว่านี้ ต้องพยายามให้มากกว่านี้ ผมต้องเก่งกว่านี้ก็ต้องไวกว่านี้ การที่จะรอโอกาสสำหรับผม มันคงไม่มีเวลา ผมต้องสร้างโอกาสด้วยตัวของผมเอง แล้วมันจะทำไงล่ะครับ ในตอนนั้นผมเพิ่งอายุ ยี่สิบ กว่าๆ ซึ่งมันยากมากนะครับ
อย่างที่เล่าไปเลยครับอาจารย์ ผมอยากช่วย แต่ไม่รู้ว่าจะช่วยไงดีครับ
อาจารย์สีหน้าเคร่งเครียด
ลองสร้างงานของตัวเองดูไหมล่ะ ทำในสิ่งที่มีแค่คุณเท่านั้นที่จะทำได้
สร้างงาน
ใช่ สร้างงาน
อาจารย์หยิบแก้วกาแฟขึ้นมาดื่ม สีหน้าโสพลงุนงงกับสิ่งที่อาจารย์พูด
อืม เอาจริงๆนะ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็ออกแบบแล้วก็ช่วยเหลืองานโรงเรียนมาตลอด แต่ไม่รู้ว่าคุณจะรู้ตัวไหม ว่าคุณเป็นคนมีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ อาจจะดีเกินกว่าที่จะทำแค่งานตามคำสั่งด้วยซ้ำ หรือว่าแค่ทำงานให้โรงเรียน ผมว่าคุณสร้างสรรค์งานของตัวเองได้ คุณลองกลับไปทบทวนดูก็แล้วกันว่าอะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะทำ และอะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะเป็นกันแน่
ตัดมาเป็นภาพอดีตที่นั่งท้ายรถกระบะ สีหน้าโสพลมีความสุข มือค่อยๆสัมผัสสายลม ตัดมาที่ห้องพักอาจารย์ โสพลมีสีหน้าไม่มั่นใจ ตัดมาที่ห้องนอนโสพลนั่งอยู่บนเตียง มือจับไปที่ขาสีหน้าเศร้า โสพลเริ่มร้องไห้และร้องไห้หนักขึ้น พร้อมเอามือไปจับที่ขายกขึ้นโสพลเริ่มเอามือตีไปที่ขาและร้องไห้หนักขึ้นกว่าเดิมโสพลพยายามลุกขึ้นแล้วล้มลง ภาพตัดมาที่บนเวที โสพลล้มลงอยู่กับพื้น พยายามลุกขึ้น ใช้มือจัดระเบียบร่างกายแล้วดันตัวเองขึ้นไปนั่งบนรถวีลแชร์แล้วเอามือจับไมค์
ในชีวิตจริงครับ คนเราต้องล้มแบบนี้ในหลาย ๆ ครั้ง และในทุกๆครั้งที่ล้มนะครับ แน่นอนว่ามันเจ็บครับ แต่เราเลือกที่จะนอนอยู่ตรงนั้น แล้วรอให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แล้วค่อยลุก หรือเราเลือกที่จะอดทนกับความเจ็บ แล้วลุกขึ้นให้ไวที่สุดครับ ผมเองก็ล้มแบบนี้มาในหลาย ๆ ครั้งครับ และทุกๆ ครั้งที่ล้มแน่นอนว่าการลุกของผมนั้นมันยากกว่าคนอื่นเสมอ และในครั้งนั้นครับ ผมก็คิดอะไรได้ในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งผมคิดว่าผมสามารถทำมันได้ดี ล้อเล่นโลกครับ
ภาพตัดมาโสพลเข็นรถวีลแชร์ไปตามทางเดินข้างตึกเรียน ภาพแสงแดดส่องผ่านต้นไม้ ภาพตัดมาที่ห้องสมุด โสพลกำลังตัดกระดาษ แล้วแปะไปที่ฟิวเจอร์บอร์ด เวลาผ่านไปหลายวันที่โสพลตั้งใจทำสตอรี่บอร์ด ล้อเล่นโลก จนประสบความสำเร็จ สีหน้ามุ่งมั่น โสพลหยิบฟิวเจอร์บอร์ดมาดูด้วยความภาคภูมิใจ สีหน้ายิ้ม โสพลเข็นรถวีลแชร์เข้ามาในตึกเรียน
อันนี้นะครับอาจารย์ก็จะเป็นที่แต่ละที่ที่ผมมีความสนใจอยากจะไปอยู่แล้วครับ ซึ่งแต่ละที่เนี่ยมันก็จะมีความยากลำบากในการเดินทางแต่ว่าตัวผมเนี่ยอยากจะไปเพื่อที่จะให้คนอื่นได้เห็นเป็นแรงบันดาลใจครับว่าขาคู่นี้กับรถเข็นอันนี้มันไม่ใช่อุปสรรคในการไปครับ
อืม ผมว่ามันก็น่าสนใจดีนะเอางี้เดี๋ยวผมเอางานของคุณเนี่ยไปเสนอให้สถานีโทรทัศน์เขา
ขอบคุณครับอาจารย์ อันนี้จะเป็นพวกรายละเอียด
ภาพโสพลอธิบายรูปภาพต่างๆให้อาจารย์ฟัง
แต่ละที่เนี่ยมันจะมีความยากง่ายในการไปต่างกันแต่ว่า
อาจารย์ให้คำปรึกษาแก่โสพล
ผมก็อยากจะไป มันจะมีคน
ภาพตัดมาที่ในห้องนอนแล้ว โคลสอัพ ไปที่แผนที่ความฝันที่แปะบนผนังห้อง โสพลเริ่มเขียนบางอย่างลงในสมุดในเรื่องราวของชีวิตของเขาหลังจากประสบอุบัติเหตุ
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับผมก็ยังจับจุดอะไรไม่ได้ แต่ก็มีไอเดียมีความคิดเนี่ยไหลมาเหมือนสายน้ำในระหว่างที่รออาจารย์หาช่องทางในการทำรายการล้อเล่นโลก ผมก็พอมีเวลาในการที่จะเขียนบทหนัง ในสิ่งที่ผมอยากจะทำในการสะท้อนเรื่องราวของคนพิการผ่านเรื่องเซ็กคนพิการครับ และช่วงเวลาสองเดือนสุดท้ายของผมกับบ้านหลังนี้ก็มาถึงครับ ก่อนที่ผมจะต้องออกเดินทางในเส้นทางสายใหม่
อาจารย์เรียกผมมาคุยเรื่องอะไรครับ
ภาพตัดมาห้องพักอาจารย์ อาจารย์หยิบซองจดหมายให้โสพลดู โสพลสีหน้างุนงง
นี่คือเงินค่าจ้างสำหรับสองเดือนสุดท้าย
ค่าจ้างอะไรครับอาจารย์ ผมรับไว้ไม่ได้ครับ งานที่ผ่านมาก็เหมือนโอกาสดีๆที่อาจารย์มอบให้ผมได้เรียนรู้นะครับ ผมจะรับไว้ได้ไงครับอาจารย์ ที่นี่ก็เหมือนที่ที่ทำให้ผมได้สร้างอาชีพ ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้ฝึกฝนวิชานะครับอาจารย์
ถือซะว่าเป็นค่าแรงที่เธอช่วยเหลืองานโรงเรียนมาตลอด แล้วก็เอาไว้เป็นทุนไปเริ่มต้นใหม่ รับไปเถอะ
เริ่มใหม่ คือยังไงนะครับอาจารย์ ผมก็อยู่ที่นี่ไงครับอาจารย์
งานคุณ ขายได้แล้วนะ
โสพลสีหน้าดีใจ
มีสถานีโทรทัศน์ที่หนึ่งเขาสนใจจะร่วมงานกับคุณ ยินดีด้วย คุณทำได้แล้วนะ
โสพลสีหน้ายิ้มมีความสุขชัดเจนขึ้น ภาพตัดไปที่ห้องนอน โสพลมองดูแผนที่ความฝัน แล้วค่อยๆหยิบรูปถ่ายลงมาโสพลค่อยๆมองดูกระดาษที่เขาวาดแผนที่ความฝันไว้อย่างภาคภูมิใจโสพลค่อยๆหยิบหนังสือลงกล่องกระดาษ ภาพตัดมา เป็นภาพห้องนอนที่ว่างเปล่าอีกครั้ง
สุดท้ายแล้วครับผมก็ได้ทำตามความฝันจริงๆสักที ผมได้นำในสิ่งที่ผมชอบมาเป็นแรงบันดาลใจ ได้เลือกทำในสิ่งที่ผมรักแล้วผมก็รักในสิ่งที่ผมทำ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เรายังมีกำลัง ผมจะไม่ทิ้งความฝันครับ ผมหวังว่าเรื่องราวในชีวิตของผม คงพอที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน ได้ลุกขึ้นมาทำตามความฝันในเส้นทางของตนเองได้ครับ ไม่ว่าเราจะล้มสักกี่ครั้งครับแต่ถ้าเราสามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ใหม่ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่ง จะเป็นวันของเราครับ
คนในโรงภาพยนตร์ปรบมือให้โสภณ สีหน้าโสภณมีความสุข แล้วภาพยนตร์ก็จบลง
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไปให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์
มันเป็นอะไรที่
เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น
สวยงามนะคะ
คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่
ที่ต้องมาเป็นผู้พิการมาเป็นกระเทยเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะรับไม่ได้
ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิดฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอเพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อนคอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้นิรันดร์
รู้สึกว่าผมแรดกว่าเดิม ผมกล้านกว่าเดิม ผมกล้ามากกว่าเดิม ความสุขของเรามันคืออะไร
บนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิดฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอเพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อนจะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวรานจะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อนคอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทองกระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่นคือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ให้เธอให้เธอให้เธอ